นี่พี่หนึ่งคุยกับใครอ่ะ
ก็เนี่ยเข็มไปอยู่กรุงเทพมา2 ปี
เพื่อนอะไรฉันไม่เห็นจะรู้จัก พี่หนึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ก็แค่เห็นผ่านอ่ะก็เลยกดให้ไม่ได้คิดอะไรเลย
พี่ไม่คิดอะไร และนี่อะไร ไปกดหัวใจให้เขาในไอจีเนี่ยนะ
ก็ ไม่รู้อ่ะพี่กดไปแล้วอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ
นี่ เอาโทรศัพท์มาเลย
เดี๋ยว ลินโทรศัพท์พี่นะ
พี่บล็อกเองก็ได้
เอ้า
บล็อกในเฟซด้วย อ่ะเรียบร้อย
ลินจะทำให้มันยุ่งยากทำไมอ่ะ
แล้วมันจะยุ่งยากตรงไหนพี่หนึ่ง เนี่ยแค่บล็อกแล้วเราสองคนก็จะได้ไม่มีปัญหาไง
เออ เออนี่ก็เที่ยงละไปกินอะไรกันไหมอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปกิน
กินอะไรก็ได้ง่ายๆ
เอออย่างนั้นเราไปกินข้าวมันไก่คนแดงกันไหมไม่ได้ไปกินนานละ
นี่พี่ข้าวมันไก่อะมันมีแต่ไขมันช่วงเนี้ยฉันอะไดเอทอยู่กินเข้าไปก็อ้วนกันพอดีอะสิ
อย่างนั้นเอาเป็นขนมจีนไหมทั้งเร็วแล้วก็ง่ายด้วยไม่น่าจะอ้วน
ไม่อ้วนได้ไง ขนมจีนอะแคลอรี่มันก็สูง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันใส่เสื้อขาวเวลากินอย่างเงี้ยมันกระเด็นมันซักออกยาก จริงเลยอะพี่นี่นะ
อย่างนั้น เอาไก่ย่างส้มตำไหมลินชอบกินไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ชอบกินอยู่หรอกนะแต่พี่อะชอบสั่งไก่มาครึ่งตัวหนึ่งตัวอย่างเงี้ยมันกินไม่หมดมันเปลืองเงิน
แล้วสรุปลินจะกินอะไรอ่ะ
เข้าใจไหม ง่ายๆอะไรก็ได้
อืม อย่างนั้นกินมาม่าแล้วกันทั้งง่ายทั้งเร็วด้วยไม่ต้องเปลือง
อะไรอะพี่หนึ่งมาม่ามันโซเดียมมันสูงมากเลยนะ
เออนะเดี๋ยวไปทำให้
อะไรเนี่ย ผู้ชายอะไรไม่เข้าใจผู้หญิงอย่างฉันเลยไม่เข้าใจเลยไงกินอะไรก็ได้ง่ายๆ
เบาเช้านี้ที่ประชุมอะเครียดเนาะ
เออหนึ่งจะมาคุยเรื่องงานอะไรตอนนี้เรามากินข้าวกันนะเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า เออ
ลืมไปเลยอ่ะเออเออ เฮ้ย แป๊บนึงนะลินโทรมา
อ่า
ฮัลโหลลิน
พี่นั่งใกล้ใครอะตอนประชุม
ก็น้องที่ฝึกงานอะลิน
ดินบอกพี่กี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าไปนั่งใกล้ใครและนี่อะไรไปนั่งใกล้ผู้หญิงแบบนี้ ไม่ชอบ
ก็เขาจัดโต๊ะให้แบบนั้นนะลินพี่ก็ต้องนั่งตามที่เขาจัดอ่ะ
ก็ไม่รู้แหละ วันหลังอ่ะพี่ห้ามนั่งใกล้ผู้หญิงคนไหนอีกล่ะ
อืมได้เดี๋ยวพี่จะพยายามนะ
อืม
ไอ้หนึ่ง เป็นอะไรอะ เห็นดูเครียด
ก็เมื่อเช้าที่เราประชุมกันอ่ะ
ๆอืม
เราไปนั่งข้างน้องฝึกงานอ่ะแล้วลินรู้ก็เลยไม่พอใจอ่ะ
เอ้า แล้วลินรู้ได้ไงว่าหนึ่งนั่งข้างเด็กฝึกงานใหม่
ก็เวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะเราต้องรายงานลินตลอดอะด้วยการถ่ายรูปและถ่ายวิดีโออ่ะ
นี่ลินเขายังหึงหนึ่งอยู่อีกเหรอไหนว่าคบกันมานานแล้วไง
ทำไงได้ก็ต้องอดทนเอาอ่ะ
เราว่านะชีวิตคู่อะจะอยู่ด้วยกันได้นานๆอะมันก็ต้องไว้ใจเชื่อใจกัน ถ้า5 ปี10 ปีแล้วลินเขายังเป็นแบบเนี้ยหนึ่งจะทนไหวเหรอ
ก็คนมันรักไปแล้วอ่ะจะให้ทำไงได้อะ
กันแล้วแต่หนึ่งละกันไม่เป็นไรอย่าเครียดเลยเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวพาไปตกปลา
ได้ได้เดี๋ยวจะไปเตรียมคันเบ็ดไว้
เออเดี๋ยวผสมเหยื่อให้พร้อมเลยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเค
เฮ้ยหนึ่งใช่ปะ
เออเอาเข็มเองเหรอ
อืม
ไม่เจอหน้ากันนานเลย
ใช่นะสิหลังจากที่ฉันเรียนจบอ่ะฉันก็ไปเรียนต่อมหาลัยที่กรุงเทพทันทีเลยอ่ะนี่เพิ่งมาอยู่ในเชียงใหม่ได้ไม่กี่เดือนเอง
อ๋อเหรอ แล้วนี่สบายดีป่ะ
สบายดีแล้วหนึ่งล่ะเป็นไงบ้าง
ของเราก็เรื่อยๆนะ
เออฉันว่าจะไปซื้อน้ำตรงนู้นน่ะไปด้วยกันไหม
ไปด้วยก็ได้
เออ
เหนื่อยเหมือนกัน
จำเพื่อนในสมัยเรียนเราได้ไหม
เออ จีบน้องหญิงอะ แต่ไม่งจีบไม่ติดอะ
โอ้ยสงสารนะเขาเนาะ
ก็มันเฉิมนะ
พรุ่งนี้ไหม
จำได้ดิ
โอ้ยคิดถึงมากเลยไม่ได้กินตั้งนานไปด้วยกันไหมหนึ่ง
ไปวันไหนดีอะ
เออคิดอยู่เหมือนกัน
นี่พี่หนึ่งคุยกับใครอ่ะ
ก็พี่คุยกับเพื่อนพี่สมัยเรียนเอง
เพื่อนอะไรฉันไม่เห็นจะรู้จัก
ก็เนี่ยเข็มไปอยู่กรุงเทพมา2 ปีเพิ่งกลับมาไม่กี่เดือนเอง
ไม่รู้แหละพี่ไม่ต้องคุยด้วยเลย ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวให้พี่กินเดี๋ยวจะแวะตลาดด้วย
เอ้าแต่ทุกทีลินไม่เห็นทำกับข้าวนะวันนี้คิดไงอะทำ
เออน่ามานี่
เอ้ยเข็มไว้ว่ากันมาหลังนะ
เออจ้า
แล้วไปคุยกับเขาทำไมอ่ะ มานี่เลยนะพี่หนึ่ง
ลิน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรถเราอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าเดินไปทางเนี้ยเดี๋ยวก็ไปอ้อมอีกอะ
ก็ช่างมันสิจะอ้อมกี่กิโลฉันก็ไปหมดแหละแต่ถ้าไปทางเนี้ยฉันไม่ไปกับพี่หรอกนะนี่ไม่อยากจะไปเดินใกล้ผู้หญิงคนเมื่อกี้
แต่นั่นมันก็แค่เพื่อนนะไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อย
แล้วนี่พี่รู้หรือเปล่าผู้หญิงสมัยเนี้ยมันไว้ใจได้ที่ไหนแค่เห็นผู้ชายเดินคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็นึกว่าโสดมันก็ก่อเลยจ้าเหมือนปิงอะไม่เอาหรอก
นี่ดูซีรีส์เยอะเกินไปหรือเปล่าถึงได้คิดมากแบบเนี้ย
ก็นิดหน่อยแหละดูไว้เป็นประสบการณ์นะพี่
แล้ว พูดอย่างเงี้ยรินไม่เคยไว้ใจพี่เลยใช่ไหมทั้งที่พี่อ่ะก็ยอมทุกอย่างพี่บอกตรงๆเลยนะโคตรอึดอัดเลยอะ
ฉันน่ะไว้ใจพี่นะแต่ฉันไม่ไว้ใจอีพวกผู้หญิงทุกคนเลยแหละ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราสองคนอ่ะห่างกันสักพักเถอะ
พี่มันไม่ใช่ละครนะจะมาบอกว่าห่างกันสักพักหนึ่งอะ ถ้าห่างกันแบบเนี้ยทำไมไม่เลิกกันไปเลยล่ะ
รินพูดเองนะอย่างนั้นอ่ะเราเลิกกันเถอะ
ทำไมไม่กลับมาง้อเราอะ นี่พี่หนึ่ง ฮัลโหลพี่หนึ่ง เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
พี่ว่าคงไม่ได้อะ หนังสือเล่มเดิมต่อให้พี่อ่านกี่ครั้งตอนจบก็ยังเหมือนเดิม
แต่พี่ฉันน่ะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะพี่ พี่หนึ่ง